ละครสั้นเรื่อง เปรตอีแก้ว ลูกทรพี อีแก้วแกเตรียมน้ำให้แม่แกยังแม่แกนอนป่วยอยู่นู่น
เมื่ออีแก้วไม่ทำงาน ไม่ทำงานอะไรเลย
ยังไม่ได้เตรียมเลยจ้า
มัวแต่กินเหล้าอยู่กับเพื่อน
ดูแลแม่ด้วยนะฉันจะออกไปปาร์ตี้กับเพื่อน
มันได้ขอตังค์แม่ไปหลายบาท
ถ้าพี่จะไปพี่ต้องไปเติมน้ำให้แม่ก่อนนะ
ก่อนที่มันนั้นจะเถียงน้องสาวให้ไปเติมน้ำ
น้ำแม่หมด
เพราะในบ้านของน้ำและแก้ว
อ่ะพี่เติมก่อน
จนมากและไม่มีข้าวที่จะกิน
กูไม่เติมหรอกให้มึงเติมยังดีกว่าอีก
แต่แม่ของเธอยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่
พี่
ถึงแม่
แต่เราจะไม่ได้
ของเธอนั้น
แต่เราจะไม่มีข้าวกินแล้วนะพี่ยังจะออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนอยู่หรอ
จะเป็นคนที่ไม่มีเงินซื้ออะไร แม้แต่ข้าวแค่หนึ่งบาท
แม่ก็ป่วยอยู่ตนเตียงน่ะ
เธอนั้น ก็ยังดูแลแม่
พี่ไม่คิดว่าจะดูแลแม่หรอ
และยังไม่ทิ้งแม่ไป แต่พี่สาวนั้นไม่ยกเว้นเลย
ปากไปเดี๋ยวนี้เลยนะว่าจะออกไปปาร์ตี้กับเพื่อน
บอกให้แม่โอนตังมาทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าแม่ไม่มีตังค์
เรื่องของฉันแหละ แกอย่าดูแลแม่ไป ถ้าวันหนึ่งอ่ะ
แต่เธอนั้นก็ลืมไปว่าแม่เธอมีตังค์ตั้งนานแล้ว
ฉันได้โอกาส ยึด ยึดอำนาจของแม่ฉันได้นะ
เลยขอให้แม่โอนตังมาให้
ฉันจะย้ายบ้านหลังนี้แล้วก็ไม่อยู่กับแม่แบบฉันจนอย่างแกหรอกมั้ง
เพื่อจะได้กินหมูกระทะกับเพื่อน แต่มีอยู่วันหนึ่ง
ไปแล้วแหละ ฝากดูแลแม่แกด้วย ส่วนน้ำที่แกจะให้ฉันเติมก็เติมเอง
แก้วนั้นได้พูดจาหานซ่าและเป็นคนขี้ร้อนอยู่เสมอ เธอนั้นได้ไปกินหมูกระทะส่วนน้องก็ลำบากที่ต้องมาเติมน้ำแทนพี่
แม่ กินยาหนึ่งเม็ดนะ หนูเติมน้ำให้
แล้วส่วนอีแก้วนั้นก็ได้ไปกินหมูกระทะอย่างสบายใจ ส่วนน้ำนั้นก็เติมน้ำให้แม่ เพื่อจะได้กลับมาสุมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิม
เอาละลูก แม่จะเหนื่อยแล้ว
แต่ทันใดนั้น
แล้วอีแก้วล่ะลูก
เมื่ออีแก้วนั้นมันกิน
แม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะพี่ออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนตอนเช้านี่เองแม่
หมูกระทะหรือมันไปปาร์ตี้ ก่อนที่มันนั้นจะไปปาร์ตี้ มันนั้น
ตอนกลับมาบอกมันมาหุงข้าวด้วยนะ
มันนั้นก็ได้ไปปาร์ตี้ปล่อยให้น้องสาวอยู่กับแม่
ข้าวเราจะไม่มีกินแล้วลูก
แต่แม่ของเธอนั้น
เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งไปซื้อไข่มา
ก็บอกว่า การที่เรานั้นมีพี่แบบนี้มันไม่ดี
ส่วนแม่ก็ต้องมาไอออกก็แค่เป็นภาระให้พวกหนูอีก
ก่อนที่
แล้วส่วนอีแก้วอะไม่ต้องไปสนใจมันนะ
จะมีคนบอกว่า
มันก็เมาอย่างโซเซนเนี่ยแหละตอนมันกลับมา
แกนั้นเลี้ยงลูกผิดมาโดยตลอด
แต่แม่
เมื่ออีแก้วนิสัยไม่ดี เพราะว่าอีแก้วนั้น
ผ่านไปผ่านมา
เป็น คนที่
พี่จะกลับมาเอ๊ะ
ชอบ
พี่โทรมาแล้วอะไรพี่
เที่ยวโตเตตอนกลับมาก็จะเมาโซเซเหมือนกับผู้ชายกินเหล้ามาร้อยขวด
ฮะ พี่จะออกไปกินหมูกระทะกับเพื่อนอีกเหรอ
ก่อนที่น้ำนั้นจะโทรหาแก้ว
โอ๊ย โอ๊ย
อีแก้วมันก็รำคาญสงซ่า
แก ก็ดูแลแม่ แม่ไปสิฉันจะออกไปกินหมูกระทะกับเพื่อน
มันนั้นก็บอกว่า
แค่นี้แหละ
ดูแลเอง
แล้ว
ก่อนที่มันนั้น
บอกให้แม่แกโอนเงินมาด้วยนะตังค์ฉันไม่พอ
จะพูดจาหำซ่าตามปกติแต่ครั้งนี้แม่ของอีแก้วนั้นได้รับสายครั้งแรก
น้ำเอ้ยลูก พี่แกโทรมาเหรอ
จนอีแก้วรำคาญ
นี่อีแก้ว
ก็เลยไม่รับสาย
ทำไมแกไม่กลับมาหุงข้าว
แต่ว่าอีแก้วก็เลยบอกว่า
บ้างไง ข้าวเราจะไม่มีกินอยู่แล้วนะลูก
ฉันต้องได้เงินไปกินหมูกระทะในวันนี้
ใครโทรมาไม่รับหรอก ไม่
แม่ต้องให้เงินฉันไปกิน
แกกินกันเถอะ
แต่ในวันนั้นอีแก้วมีธุระ
โอ้ยอีนี่ไม่รับสาย
ก็เลยไม่ได้ไปกินหมูกระทะกับเพื่อน จนแม่นั้นรำคาญและไม่โทรหาอีแก้วอีก
แกะ น้ำลูก ไปหาล้างจานล้างข้าวเถอะค่ะ
ทำให้อีแก้วนั้น แล้วเรื่องก็ได้ตัดจบไปตอน อี พี สอง